ไฮแล้วเด้อสวัสดีครับคุณผู้ชม ขออภัยกับเสียงเกมของเกม Blue Lock
โอ้
ใน Roblox ด้วยนะครับ
ยยังไม่ได้ปิดเสียงเลย
เสียงเสียง เออ นั่นแหละ นี่ถ่ายคลิปแล้วนะนี่ แม่งมาสิบกว่าวิอะไรเหี้ยสิบวิสิบกว่าวิละ
อืมจีจี
ขอปิดเสียงนะครับคุณผู้ชม
กากามันรู้ ขออนุญาต อยากได้อันใหม่อยากลองอยากลอง เออ ของโหดๆมีตั้งเยอะ มึงเลยไปตั้งเยอะไอ้ ต่อไปเราก็จะเริ่ม โชคดี เลโอ นะครับ ผมอยากรู้ยังมีเลโออยู่ไหม ไม่มีแล้ว คาราสุ คาราสุมาหาแปะ โอ้ fuck โอ้ไม่ใช่ โกโกซึมะ โกโกโก โอ้ วันนี้มันคือตัวอะไร ตัวอะไรวะ อ๋ออ๋อตัวตัวนะ ตัวจำได้จำได้ อ๋อ ไม่ได้เราก็จะใช้อัศวินต่อไป นะครับ ไม่ได้หรอกเชื่อผมดิ เกมบูล็อกดีกว่าโกอาการ์เด้นครับ โย่บร เอาจริงดิฮู้ฮู้ ล็อกไว้ก่อนเลยแซ่บๆ ไหลได้ใช้ไหม เออไม่ต้องได้ใช้หรอก เล่นต่อ เออ ผมจะอยู่ ตรงนี้ ฮะ กูยังไม่ได้ทำอะไรเลยโอ้ กดชิปไม่ได้ด้วยโอ้โห แล้วเกมนี้กดชิปไม่ได้เหรอ ลองกด easy ไม่เอาครับ ผมไม่อยากเลิกติดตาม คุณ หืม เดี๋ยวเพิ่งถามได้ไหม กดโนไป โอ้แล้วทำไม summer มันเป็นอย่างนี้ summer จริงๆ ปลอมตัว อย่างนั้นเหรอ โห ตอนนี้ผมเล่นไม่เป็นจริงๆ กด shift lock U G G E C คือการ การซัด อ้อเรียบร้อยได้แล้ว เรียบร้อยคุณผู้ชมได้แล้ว โอเค ได้ก็บ้า กด กด V อ๋อเอาคนไหนดีวะ อิซากิ ไม่เอา ไม่อยากได้ อิซากิ กบ กบเหี้ยอะไร ฉันกันกบ ฉันกันกบอะไรครับ ผมไม่เข้าใจเลย แล้วกูเป็นมุมมองอะไรอยู่เนี่ย อูจีทรี อุ้ยเรียบร้อยได้มุมมองถนัดแล้วคุณผู้ชม มาแล้ว มาแล้วผม copy copy เซไปเลย เซ copy เซ copy เซไปแล้ว ฮะ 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 โหมดการโจมตี C คือการเสถียร นี่ โดลี โอ้ อืม โอ อูจีจีกด C ดิโอ้ ผมขอโทษครับ กดพาสตรงไหน ลืมไปแล้วแหละ ขอบอลกด R ขอบอลนะครับ ขอบอลหน่อย ผมจะไม่ยิงพลาดแล้วครับ อ้ายขอร้อง กด R ลูกบอล เอ้ยโย what the fuck กด V ก่อน Meta Vision มันไม่สามารถ เอ่อ อีซากริได้นะคะ กูกดคัดลอกคนนี้จบ เฮ้ย อูจีชี เฮ้ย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 ไม่ได้ไม่ได้ อย่าคุณ ผมผมขอเฉิดฉายหน่อย ไม่ใช่ ไม่ใช่ อย่า คนนี้สิเนี่ยแซ่บเลย ปลอมตัว โอ้ไม่ได้เลยนะ คนนี้มันแย่สุดๆเลยอ่ะ อย่าแย่งสิ กด B โหมดการโจมตี B กด B เฮ้ยโย โย โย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  โย คุยกันก่อนโย bro มาเลย มาเลย กด V กูจะใช้ B กับใครดี มึงใครเนี่ย เออ โอ้อืมฉันไม่ยอมไม่ได้ ไม่ได้ ในอนาคตชาติมาก ให้โชคดี ชิปล็อกควบคุม โอ้โน เกบิเซโอ้ยโดนปัดกู โอ้ย ชิปล็อกชิปล็อก ใช่ไหมต้องใช้ชิปล็อกใช่ไหม ใช่ไหม ชิปล็อก โนไม่ใช่ว่ะ เดี๋ยวเพิ่ง คุณว่ามันไม่ใช่เลขเดียว กินกินอะไรก่อน กูยังไม่เข้าใจเลย กูจะเตะแล้วโอ้ ขอบาย กด E ขโมย เอ้ย กด Q
แปดนาทีแล้วเด้อ
โอ้
ตอนนี้เก้านาทีละตะกี้แปดนาทีตอนนี้เก้านาทีละ
ไม่ โอ้แล้วกดชิปล็อกตรงไหนวะ
เก้านาทีต้นต้น
กูยังไม่รู้เลย กดตรงนี้หมดเลยละกัน เออ เออ โง่ตั้งนาน โอ้ โอ้ ทำไมกูโง่ขนาดนี้วะ โอ้ทำไมกูโง่ขนาดนี้วะ เฮ้ย เฮ้ย อย่าดิวะ อย่าดิวะ ฮึบ no อือผมกระโดดกระโดดอยู่กระโดดอยู่ ติดผ่าน Peace me pass me Peace me Peace me โอ้ชีชีมาแล้ว มาแล้วโอ้มันหายไปไหนกันนะ เออ อืม นี่ไม่ใช่ได้เลยนี่หว่า หรือเปล่านะกูอาจจะ
เดี๋ยวปิดคลิปก่อน